สวัสดีครับบรรยากาศเช้านี้ครับพามากิน ปิ้งไก่ครับร้านขายตำบักหุ่งตรง ใกล้ๆหน้าผมครับ อยู่รอใกล้ๆหน้าผมครับเปิดใหม่ครับผม ที่รอไก่มาบ่ได้กินจักเที่ยครับลองเอามากินเบิ่งครับ ไก่ย่างวิเชียรครับผม มันขายลาบก้อยพร้อมครับ บรรยากาศครับ ติดค่อนทางครับ อยู่บ้านเกิดผมนะครับอยู่ใกล้ๆหน้าผมนะครับ อันนี้ทางเข้าหน้าผมครับใกล้ๆนี่เข้าไปนี่ก็เป็นหน้าผมแล้วครับ มา งานเปิดใหม่ บรรยากาศในร้านเนาะ ใกล้ปั๊มน้ำมันซัดโก้ครับโอ้ยมันซัดโก้ปั๊มน้ำมันเอสโซ่ <laughs> บ้านปากทางฮีบ้านเกิดผม ถ้ากินปิ้งไก่ครับมื้อนี้ ซื้อปิ้งไก่ครับ อ๋อ ไก่ย่างวิเชียรครับ ไก่ย่างวิเชียรขายหวัดป่าเผาครับ ขายลาบก้อย มากับปิ้งไก่ครับ ปิ้งตับไก่ไหม
ผม
ปิ้งข้อไก่ไหมครับบาทเนาะพี่
เศร้าครับไอ้
เศร้าเอาจังใหม่นึงครับเอาไม่นี่เอานั่งกินนี่ละ
ครับ
<laughs> ครับ
เอาเขาบ่ครับไอ้
เอาครับ
ตำก็มีนะครับตำซั่วตำซั่วตำแตงตำธรรมดา
เดี๋ยว อ๋อเดี๋ยวสิจัดเอาดอกเดี๋ยวกินอันนี้กัน
ครับผม
ค่อนทางไหนเปิดครับพี่
บึงอารามเลยครับ
อ๋ออยู่บ้านบึงอารามมันย่างตลาดแล้วมันมาเปิดนี่ครับ
น้องมวยบึงอารามนะครับ
อ๋ออยู่บ้านหนองมะนวย
ครับผม
ครับโอเคครับ เป็นคนบ้านหนองมะนวยครับแต่หนองมะนวยก็อยู่แถวๆนี้ครับใกล้ๆแถวนี้ห่างอยู่ประมาณ2 กิโลครับ เขตอำเภอย่างตลาดแหละเป็นคนบ้านหนองมะนวยมาเปิดที่นี่ครับ
เอาเขาเท่านั้น
ครับใส่จานกินนี่ครับว่าต้องเอาออกจากไม้แล้วพี่เดี๋ยวยกไม้ไปเลยเพราะผมถนัดแนวนี้นะ ขายตำบักหุ่งขายลาบขายก้อยครับ โอ้ เฮ็ดน้ำยากระปุ้นขายพร้อมดิพี่
บ่ครับ
บ่มีค่ะ
โอ้ติ อ๋อนี่นึกว่าเฮ็ดน้ำยาใส่กระปุ้น
บ่ค่ะลวกผัก
อ๋อคือ
ใส่ตำปลาค่ะ
อ๋อติลวกผักใส่ตำปลาโอ้ นึกว่าเห็นกระปุ้นขายนำซะดอก
เอาตัวอะไรครับ
เอาตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ก็ได้ นี่นะเมนูเฮาส่ำนี้แหละครับ <laughs> ตายให้เบิ่ง โอ้ของเขาทันสมัยครับ ของเขาเป็นของเขาพลาสติกครับ ของเขาเพิ่น <laughs> ของเขาแบบไม่บ่นี่ <laughs> ก็ดีแต่ว่า ซื้อมาใส่บ่ครับนี่
ขอนแก่นค่ะ
พี่ก็ดีวะ ของเขาพลาสติก ปิ้งคอไก่ครับ สวัสดี YouTube บ่ค่อยได้ถ่ายอยู่บ้านเกิดครับ เพราะมาอยู่บ้านเกิดเจ้าของแล้ว แต่ถ่ายดู ส่วนมากถ่ายแถวๆย่างตลาดกาฬสินธุ์ครับ
ของมันมีเงินแม่ หนึ่งหนึ่งเอาตะกร้อมาให้แม่ก่อน
บ่ได้กลับมาอยู่บ้านโดนเพิ่งกลับมาอยู่เปลี่ยนแปลงหลายครับสร้างฮอดปั๊มน้ำมันพร้อม ปั๊มน้ำมันพีทีตะกี้บ่มีก็มีปั๊มน้ำมันพีทีแล้ว
เยี่ยมค่ะวิธีมาค่ะ
บ่ <laughs> ไอ้สร้างฮอดปั๊มน้ำมันนั่นเอสโซ่ครับ ท่านผู้ชมครับ เปลี่ยนแปลงหลายครับบ้านเกิดผมไปอยู่ย่างตลาดโดนไปอยู่ในอำเภอโดนหลายเพิ่งกลับมาอยู่บ้านครับ เปลี่ยนแปลงหลาย ถนนเส้นทางพัฒนามากดีขึ้นเนาะ น้ำประปา บ้านผมตะกี้เป็นของอบต.แต่ว่าซุมื้อนี่มันมาเปลี่ยนเป็นของไอ้ประปาส่วนภูมิภาคแล้วครับ อยู่ในบ้านผม ผมบ่ได้เข้าไปอยู่ในบ้านซื่อๆผมปล่อยบ้านผมถิ่มผมมาอยู่ทุ่งนาครับ มันจะเปิดได้บ่กี่เดือนเนาะแม่นบ่พี่
เต็ม4 เดือนค่ะ
ถ้าท่านผู้ชมเพิ่นอยากรู้นะว่าเพิ่นเปิดได้4 เดือนนะครับท่านผู้ชมครับ <laughs> คนต่างจังหวัดเขาสงสัย <laughs> เขาสงสัยคนเมืองรายการผม <laughs> ตาเขาแวะมากินนะ <laughs> ตาเขาเจ้าเห็นนะ
ร้านสองค่ะพี่
ร้านเที่ยงก่อนนะ
ร้านที่สองค่ะเจตุ่มไอ้ร้านแม่ตุ่ม
ร้านแม่ตุ่มร้านที่2มันเป็นสาขา2ติ
สาขาสองค่ะ ค่ะสาขาแรกอยู่ชิงเงินค่ะ
บอกว่าสาขาแรกซึ่งเงี้ยนว่าซั่นโอ้อำเภอซึ่งเงี้ยนเขตสารคามครับอันนี้เป็นสาขา2มันขายหอดตำบักหุ่งลาบก้อยครับที่นี่ ลาบก้อยก็60 บาทครับ <laughs> ตรงหน้าบ่มีห้องน้ำผมหม้องผมอยู่บ้านครับ อยู่ทุ่งนาก็มาฉี่มาถ่ายอยู่พี้แหละครับปวดฉี่ปวดถ่ายก็มาถ่ายอยู่ห้องน้ำ ปั๊มน้ำมันซัสโก้แล้วมันอยู่ใกล้ครับ ขี่มอไซค์มาฉี่มาถ่ายอยู่พี้แหละ ครับเข้าห้องน้ำยาม นะครับมันอยู่ใกล้ครับ ก็บ่ได้นี่ยากครับ ตำซั่วจักบาทวะเอ้ย
30ค่ะ
30 บาทบ่
ค่ะตำธรรมดา25ค่ะ
ตำธรรมดา25
แม่นค่ะ
ลองเอาตำซั่วให้ผมหนะครับ เอาไว้เผ็ดหน่อยเด้อ ขอสั่งตำซั่วครับเตรียมครับ ตำซั่วครับผม <coughs> ห้องมึงว่าบ่เคยกินร้านนี้เทียครับรสชาติสิดีวะก็อย่างในอำเภอยางตลาดบ่ครับ ต่อไปไปอยู่ยางตลาดอยู่ในอำเภอมาอยู่บ้านเกิดบ่ค่อยได้มาไทยกินอยู่บ้านเกิดเด้อครับ แถวๆนี้ สมัครไทยกินในอำเภอยางตลาดที่เมืองกาฬสินธุ์ครับ มาลองว่าสิแซ่บบ่ครับแถวบ้านเกิดผมครับตำป่าตำซั่วครับ ส่วนมากกินแต่ตำป่าบ่ค่อยได้กินตำซั่วมาโดนแล้ว <laughs> แต่กี้เพิ่นก็ทันได้มาเปิดเดะครับแถวนี้ แต่กี้มันเป็นป่าเป็นแบบ เป็นที่ธรรมดาไหมครับเขาถมที่ธรรมดาเพิ่น ผมก็ว่าผมก็เพิ่งมาเห็นนี่แหละ ครับ ทีนี้ ก็มา เปิด ร้านขายตำบักหุ่งขายหยังขึ้นมาครับเดี๋ยวก็บาง ร้านก็เปิดขายต้นไม้ต้นยูคาครับแถวๆนี้ครับ ตะกี้แถวๆนี้บ่ทันได้มีร้านค้าร้านหยังเลยครับแถวๆนี้ แถวนี้มีแต่เป็นที่เป็นเขาเจ้าถมที่ไปซื่อเป็นป่าเป็นหยังซื่อเขาเจ้ามาถางป่าออกมาเปิดร้านขายของครับแถวๆนี้ โอ้รู้สึกว่ากลับมาตานี่ผมว่า บ้านผมก็ ว่าแล้วครับเปลี่ยนแปลง หลาย มันใส่กระปูเข้าไป ตำปลาด้วยครับผมโอ้ตำซั่วด้วยครับนี่ผมสั่งครับตำซั่ว30 บาทด้วยครับนี่ใส่หัวนี้กับปูพร้อมโอ้มึงหน้าตาแล้วเว้ย ให้เขาท่าดีเนาะ ยอดเลย ลองฝีมือแม่ค้าตำครับบ่ต้องไปสั่งว่ารสชาติแนวใดครับผมตำเองเลยครับ <laughs> ครับได้แล้วครับตำซั่วเราครับ โอ้ใส่นี่ครับอีกำปูนะครับ อีกำปู เดี๋ยวใส่กันนะปิ้งไก่ ข้าวเหนียวก็หมดแล้วข้าวเหนียว <laughs> กินเรียนแล้วบัดนี้ สั่งข้าวเหนียว10 บาทนะครับ มาลองมึง โอ้ได้หลายเลยครับ ยอดเลย มาใส่ได้ เอาผมไม่ได้สั่งเนี่ย
แถมค่ะ
อ๋อครับครับขอบคุณ ผักตบจะว่าง รสชาติใส่ได้ครับแซ่บดีเผ็ดจิตจากดี เผ็ด เผ็ดดีครับ จี๊ดจ๊าดขนาดเลย สุดยอดครับ ยอดเลย สุดยอดครับ <coughs> แซ่บอีหลีครับแซ่บแซ่บ สุดยอดครับ ชาติเผ็ดดี ตำปูครับ สั่งเผ็ดกับเผ็ดอีหลีครับแต่สิกินหมดว่าเผ็ด <laughs> คุณได้หลายรับชมครับเผ็ดแล้วยังกินมาหมดครับ ได้หลายขวดครับป๊าดได้หลายอีหลี30 บาทยอมรับ เดี๋ยวไปห่อไปกินบ้านครับปิ้งไก่ปิ้งไก่แซ่บเอาไว้กินยามมื้อสวยครับปิ้งไก่ ว่าอิ่มแล้วครับอิ่มแล้วต้องเซากิน <laughs> ขอบคุณที่รับชมหลายๆครับ ครับอ้อกินอิ่มแล้วครับผม <laughs> โอ้เผ็ดจากไรครับเผ็ดดีอยู่ ถูกใจเลยครับเดี๋ยวพาไทยบนบรรยากาศครับด้านหลังครับมันอยู่ใกล้ๆหน้าผมนะครับ ทั้งหลังนี่เป็นทุ่งนาเลยครับนี่ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศดูเบิ่งครับ ตรงไอ้ทุ่งนาบ้านนอกบ้านนาเขาครับพื้นบ้านอีสานครับ อากาศ เพิ่นว่าขายของตะกี้ถ้าท่านสั่งนะครับตรงนี้เดี๋ยวนี้เขาจะสั่งเปิดร้านขายของ ครับขายพวกเหล็กพวกท่อพัสลอนท่อ PVC นะครับนี่แม่มองนี่ ขายพวกเมล็ดพันธุ์พืช มองบรรยากาศด้านหลังครับ นี่เป็นบรรยากาศด้านหลังอาหารครับ เป็นบรรยากาศด้านหลัง ร้านอาหาร ร้านขายปิ้งไก่ที่ผมกินเพราะงั้นครับอันนี้มันหลุมเมียงวะ ทงหน้าครับ บรรยากาศด้านหลังครับ <coughs> โอ้หน้าผมครับ หน้าผมตรงมือผมสี่ขึ้นไป ใกล้ๆครับบ่ไกลเด้ครับเพราะมันมีทางเกียนเข้าไปครับ โอเคทางเกียนออกมาก็มาติดถนนใหญ่แหละผมขี่รถมอไซค์มา กาดทงในทงหน้าครับนี่แหละครับบรรยากาศ หลังร้านอาหารครับหลังร้านขายปิ้งไก่ที่ผมนั่งกินเมื่อกี้ครับ <coughs> นี่เป็นบรรยากาศด้านหลังครับ ติดก้นทางครับติดถนนใหญ่ ข้างหน้าเป็นปั๊มน้ำมันเอสโซ ครับ ครับ นี่ครับ มาเลยครับรอปากทางฮี่บ้านผมก็จะมากินครับร้านแม่ตุ่มครับ ร้าน แม่ตุ่มไก่ย่างครับ ไก่ย่างวิเชียร อยู่ตรงข้ามปั๊มน้ำมันเอสโซครับอูเจนั่งครับ นี่ครับปั๊มน้ำมันเอสโซ